นี่นะครับ สถานการณ์น้ำท่วมสถานีบางสะพานน้อย ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้มอเตอร์ไซค์นี่หมดสิทธิ์ครับ ตรงนี้หน้าสถานีเลยนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆนะครับไม่มี ขากล้อง ว่าไงครับเฮีย
เนี่ยจริงๆตรงนี้มันต้องมีประตูน้ำตรงเนี้ย
มันมีประตูน้ำมา
ประตูน้ำมันไม่ได้เปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาบอกแล้วว่าตรงนี้ประตูน้ำมันไม่เปิดให้ไง นี่ฝนตกหนักที่จริงมันต้องเปิดตั้งแต่คืนแล้ว
ใช่ ก็เป็นการระบายน้ำที่ดีมากระบายน้ำออกหน้าถนน
โอ้โห น้ำมาไวมากเลย
ใช่ หมดแค่นี้แล้วมั้งน้ำอ่ะ
มันหมดแค่นี้แต่มันเข้าใจว่าน้ำมันระบายไม่ทัน
นี่นะครับรถยนต์4ประตูยกสูงนะครับดูระดับน้ำนะครับ ดูระดับน้ำนะครับ อันนี้ซุ้ม รอรถ ตู้ จะมิดซุ้มจะมิดที่นั่งนะครับ อันนี้หน้า สถานี อันนี้ในตลาดนะครับในตลาด อุ้ย เปียกครับเปียก อันนี้ในตลาดบางสะพานน้อยนะครับน้ำกำลังเที่ยวนะครับ ไปว่า นี่นะครับ นี่ในตลาดบางสะพานน้อย อันนี้บริเวณลาน หน้าสถานีตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้หน้าถนนที่ว่ารถวิ่งก็ระดับน้ำประมาณหัวเข่านะครับ เลยหัวเข่าขึ้นมาแล้วนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มีผลกระทบทำให้น้ำท่วม รถสัญจรไม่ได้นะครับตอนนี้ ฟ้าก็ลั่นเลยครับ
กะว่าหาคนนอนเพื่อนอยู่เนี่ย
อ๋อฮะ
เนี่ยหน้าตลาดเลย เดี๋ยวว่าเที่ยวไหมเที่ยวไหม ฮะ
น้ำอย่างเชี่ยวเลยพี่ ปิ้นขึ้นอีกกลางขาแกงนั่นนะ
เนี่ย
ปิ้นไอ้
เนี่ยหัวเข่า
อุ้ย
นี่ขนาดแค่ฝั่งนะนี่ขนาดแค่ฝั่งนะ ถ้าข้างในนั้นเกินหัวเข่าอะ
แม่น่าเล่นสไลเดอร์
ไม่แค่8:30อ่ะตรงนี้